ด้วยความเร็วอยู่ที่100นะครับ100่ง้อเราโยกเลยเป็นไงครับดีครับอีกทีนะครับ100 กระทันหันหนึ่งร้อยสิบกระทันหันเราไม่ได้บอกว่าจะต้องขับรถให้ประมาทวัดเสียวแต่ผมจำลองว่าวันหนึ่งที่พี่เดินลูกค้าหรือพี่จำลองหรือท่านใดก็แล้วแต่ขับรถเดินทางในชีวิตประจำวันแล้วเกิดมีหมาตัดหน้ามอไซค์เบรกตัดหน้ารถข้างหน้าเบรกกระทันหันคุณจะหักหลบได้หรือไม่คุณจะหักกระทันหันแล้วรถคุณจะเสียอาการลตัวหรือไม่คุณจะเบรกกระทันหันหรอส่วนใหญ่คนหักหลบหมดถูกไหมครับครับผม ัลลลบแ้้วตอองปดภยสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมส้มเช้งเอซี w เพร์ครับกับคลิปนี้ EP นี้นะครับตามคำเรียกร้องเลยจากที่เพื่อนๆรีเควส์มาว่าคลิปที่แล้วเนี่ยโตต้าโฟลจูเนอรชั่วโมงนี้เนี่ยใครๆก็ต้องกล่าวขานถึง รีชันเดอร์กับ EP ที่แล้วคลิปที่แล้วที่ทำรีชันเดอร์ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบชคหน้า OEM 2.5หน้าหลังโอ้ฟูลเซตเลยขับได้อย่างนั้นเอ๊ะมันเป็นเพราะชคอัพหรือเปล่าโชกอัพดีกันโครงช่วยได้ไหมอะไรประมาณนี้หลากหลายคำถามที่พูดออกมาสำหรับ EP นี้เลยนะครับขข้อข้องใจเรียกว่าไขาข้อข้องใจเลยกับ โต้ตาโฟเจเนอร์เจนเดอร์คันนี้เลยเ e จ e นเดอร์ gender, คันนี้เนี่ยโช๊คอัพสแนดาจากโรงงานเดิมเดิมนั่งคันเดิมสนิทล้อยางเดิมนั่งคันนะครับรถวิ่งแค่ไม่กี่โลเองวันนี้มาจัดเพิ่มเติมเลยกันโค้งหน้าหลังจาก AC Power เดี๋ยวไปชมการติดตั้งและไปชมการทดสอบกันว่าหลังจากที่ติดตั้งกันโคง้งเอซีพาทั้งหน้าและหลังด้านหน้าเรียกว่าคอนโทรลอาร์มด้านหลังเรียกว่าทวินอาร์มติดตั้งแล้วในโช๊คเดิมๆเพิ่มเติมความปลอดภยัยให้กับช่วงล่าง เพิ่มเติมความปลอดภัยในการขับขี่ฟิลลิ่งจะดีขนาดไหนไปชมกันที่้างก่อนและเดี๋ยวไปชมการทดสอบกันครับไป นิวพอตูเนอร์รีเจนเดอร์นะครับคันนี้รถป้ายแดงนะครับวิ่ง4,359กิโลเมตรพี่จำลองรถคันนี้เนี่ยปัญหาก่อนทำเลยลงคอร์พานจสายทางตรงวิ่งนิ่งไหมนิ่งอยู่ครับรีเจนเดอตัวนี้ทำออกมาในช่วงล่างผมเรียกว่าดีกว่าตัวเดิมก่อนหน้านี้เยอะมากผมใช้คำว่าเยอะมากโชกกระด้างอยนะครับโชกกระด้างอยู่รยเริ่มต้นด้วยโชกกระด้างก่อนนะครับ,รบแต่ว่า วันนี้มาติดตั้งกันโค้งหน้ากันโค้งหลังจาก AC Power นะครับด้านหน้าเรียกว่าคอนโทรลอาร์มด้านหลังเรียกว่าทวีนามสิ่งที่จะได้คืออะไรนั้นเดี๋ยวไปลองขับกันเลยสิ่งแรกเรามาดูว่าในตรงส่วนของถนนคอนกรีตแบบนี้อ,อาการเส้นน้อยลงไหมน้อยลงครับดีขึ้นพอเริ่ม่อนติดตั้งเนี่ยถ้าวิ่งคอนกรีตแบบนี้อาการที่ตามมาส่วนใหญ่จะเป็นอาการยังไง จะสัๆตอนนี้อาการเป็นยังไงครับนุม่มดีขึ้นพี่จะลองแกะผ้าได้นะเดี๋ยวผมปิดผ้าให้ครับเดี๋ยวเราไปลองโค้งกันโค้งแรกก่อนเลยนะครับค้งนี้เป็นโค้งคมอันตรายนะเนี่ย,ไ,ยไปเลยนะครับ หนึบไหมครับพี่หนึบเลยครับหนึบครับของเดิมรอดไหมไม่รอดของเดิมไม่น่ารอดนะครับไม่รอดของเ,เดิมไม่น่ารอดทีนี้เดี๋ยวเราดูในทางตรงกันว่าในทางตรงเนี่ยตอนนี้ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบนะครับ140ร้บอยสี่สิบปล่อยมือด้วยยาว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 ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบปล่อยมือยาวยาวนะครับ,รบนิ่งไหม ของเดิมนี่มีความเร็วแบบน,นิ่งไหมครับพี่หมาไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับไม่ได้ของเดิมถ้าวิ่งเร็วๆแบบนี้ <c oughs> ในทางตรงมีอาการยังไงบ้างจะลอนจะสายจะลอนจะสายเลยใช่ไหมใช่มือนี่จะร่าจากพวงมาลัยไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ได้ไไดครับ,รบแต่อันนี้นี่เราเนียนๆมากเลยถูกไหมครับผมนี่คือความปลอดภัยนะครับเราเราไม่ได้ส่งเสริมกันให้ เพื่อนๆขับรถเร็วหรือว่าขับรถโดยประมาทหวาดเสียวแต่นี้เป็นการทำทุนตอบเป็นการจำลองให้เห็นถึงความปลอดภัยครับพี่มองใช่นะครับรถคันนี้รถเดิมๆช่วงล่างเดิมทั้งคันนะครับเป็น New Fortuner Regender ดูเข้าโค้ดอีกครงพกขวาบ้างกดเลยเงี้ย าได้ซ้ายได้ครับขวาได้ซ้ายได้ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆที่มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวกับต้องขับช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟล์คชูเนอร์ตัวไหนก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นรถอะไรจะเป็นรถกระบะเป็นรถ PPV รถตู้นะครับรถกระบะรถยกสูงรถเตี้ยต่างๆนะครับท <L ivo. S 1> ี่ยิมลองครับครับคันก่อนที่เราก็ใช้รีโวลอยู่ใช่นะครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทีตอนนี้ก็ใช้อยู่และเพราะมั่นใจมีรถเพิ่มเติมก็นํามาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวช่่วงงลลาาานนนะะครรับผมมแํเยปึกษากับช่วงคงทํางานได้ตตามปกิครับ แต่ A/C Power ทั้งหน้าและหลังนี้จะช่วยเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายทำให้ช็อคอัพและคอยจชอิงนั้นทำงานได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นครับไปดูโค้งสุดท้ายกันครับก่อนกลับร้านไปเลยคนนี้เป็นโค้งใช้หักศอกยาวๆ ลองดีครับเมื่อกี้นึกว่าสไตล์แล้วใช่ไหมใช่ฮะไม่เมื่อกี้นึกว่าจะเป็นของเดิมไม่ได้เลยของเดิมไม่ได้เลยครับเมื่อกี้ประมาณร้อยยี่สิบในโครงไซส์หักสองนะครับครับซึ่งคันนี้ช่วงล่างเดิมทั้งคันเลยแต่ได้สมรรถนะรถแบบนี้นะครับคุณภาพที่ได้ความปลอดภัยแบบนี้พี่จำลองแฮปปี้ไหมครับแฮปปี้ครับถ้ามีรถอีกคันจะเอามาใส่ไหมครับใส่ครับนะครับทําไมพี่มองถึงเลือกเอซีพาวเวอร เลี้ยวแล้วเกาะถนนโค้งไม่ต้องกลัวฝนตกก็ไม่ลื่นกระด้างไหมไม่ครับไม่กระด้างถูกไหมครับผมแล้วแถมใช้กระโชกอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นโชกแต่งโชกดมเดิมแบบคันนี้แฮปปี้เลยไหมครับพี่แฮปปี้ครับครับอย่างเงี้ยกระแทกน้อยลงไหมน้อยลงครับถนัดร้อยต่อถนนแย่ๆอย่างเงี้ยถูกไหมเพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อนะครับที่ยังไม่ได้มาลองของจริงถ้ามาตอนมาเช้าตอนขับมาก็ไม่เหมือนผิดเพนเยอะเลยอ่ะผิดกันเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นของมันต้องมีนะครับการโค้งขั้นเทพ เอซีพาวเวอร์นะครับ,รบด้านหน้าเรียกว่าคนทนอาร์มด้านหลังเรียกว่าซูนามจากแบรนด์เอซีพาวเวอร์เราตอนนี้มีท่อไอเสียด้วยนะเพื<ๆ>่อนเพื่อนถ้าเพื่อน<ๆ>เพื่อน<ๆ>อยากสนใจอยากมาฟังเสียงท่อไอเสียอยากมาลองดูว่าใส่แล้ววิ่งปเป็นยังไงของเรามีให้ลองด้วยนะครับอาเบิดเครื่องสำหรับวันนี้นะครับพี่ยำลองครับถูกใจเนาะถูกใจครับกับ กลับบ้านนี่ลูกชอบแน่นอนนบครับขับขี่ปลอดภัยมั่นใจ AC Power นะครับสำหรับคลิปนี้ EP ีนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสับตไทยด้วยนะครับช่อง YouTube Channel นะครับ AC Power เวทวีนามและกันช่อง Facebook แฟนเพจนะครับกันโฟง AC Power ทวีนามนะครับเว็บไซต์ AC power thailand.com นะครับ ไลน์ออฟฟิเชียลนะครับเพิ่มเพื่อนได้เลยไลน์แอดแอดเอซีพาวเวอร์นะครับเบอร์โทรตรงของผม0865991564นะครับคลิปนี้อีพีนี้นะครับกับ Fortuner น e ร e n ีเจดช่วงล่างเดิมเพิ่มเติมกันขคงหน้าหลังจาก AC Power นั่นคือความปลอดภัยสิ่งที่คุณควรจะมีของมันต้องมีแต่วันนี้ผมกับพี่จำลองนะครับและตากล้องนะครับครับบ๊ายบายครับเป็นครับพี่จำลองครับ